สวัสดีครับ นำทีมโดยพระอาจารย์ฉลอง
ครับ
แห่งวัดพันษีครับผม
ปีนี้ทำอย่างนี้ปีหน้าทำยังไงปีต่อไปทำยังไงแล้วสิบปีต่อไปจะยังไงยี่สิบปีต่อไปยังไงเนาะ ยี่สิบสามสิบปีต่อไปจะเป็นยังไงอ่ะ สี่สิบห้าสิบร้อยปีจะเป็นยังไงครับดูเอา ตอนนั้นเราไม่อยู่แล้ว
โอ้โหมาตั้งนานยังไม่สามปีแล้ว ที่ไม่ได้ปุ๊บหลุด
โอ้
โอ้อะไรนะชินกง
พอพอพูดอย่างนี้นึกถึงคลิปเก่าๆที่ เขาทำทิ้งทิ้งไว้นะ
ใช่ครับ
โอ้ตั้งแต่สมัยนั่นนะ เห็นไหมเรื่องอดีตอดีตที่นั่นนะ
อ๋อ
เขาไม่มีเครื่องบันทึกอย่างนี้
ลุยใช่ไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีนี่นี่ทุกวันนี้มีเครื่องบันทึกก็บันทึกไปเถอะ เหมือนอะไรเนาะกำลังใส่บิณฑบาต นั่นในประวัติก็พูดถึงอยู่ว่าไม่มีใครรู้จักพระองค์เลย เดินผ่านเฉียดไปเฉยๆไม่มีใครรู้
ยังใส่บาตร
นั่นแหละ รัชกาลที่เจ็ดนะครับ
ก็ตาม รัชกาลที่ เจ็ดเอ้ยไม่ใช่รัชกาลที่ห้า ปรารภเรื่องอะไรกัน สังคายนาบ่
หลายอย่างก็ทั้ง สังคายนาเรื่องพระไตรปิฎก ของมหาจุฬา
อ๋อ
ตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬา
รัชกาลที่สี่
เป็น ฝ่ายธรรมยุทธ์ เห็นไหมเป็นอะไรนะมหาวิทยาลัยมงกุฎ ราชวิทยาลัย จะเป็นสายธรรมยุทธ์เดี๋ยวนี้ก็มหาลัยสองมหาลัยนี้ก็ ร่วมมือกันแล้ว ทั้ง สายธรรมยุทธ์แล้วก็ สาย มหานิกาย อย่าลืมนะว่า หลัก ทะ นี้ไม่ว่าจะเป็นเถรวาท มหายานหรืออะไรก็ตาม ก็ยังมี นิกายของ เหมือนกับ พระทางสังจังนะ เหมือนเสาหลินนะ ครับ ก็จะเป็นอย่างนั้น
ปลวกเยอะเลย
ครับ
ปลวก นี่ อะไรนะ นั่นคือหมอ
โอ้ปลวกปลวกใหญ่มากครับ ไม่ได้รื้อมานานแล้ว
หาย
ปลวกครับ
วัดใหญ่วัดโตทำไมสวดอย่างนี้ ถ้าจะทำงานนะไม่กล้าทำไมสวดแล้ว ไม่กล้าบอกพระอาจารย์เขาไปไหนก็ไปวัดนู่นวัดนี้จะดูนู่น วัดสังกะวัดนู่นวัดที่เกตวัดอะไร
มันเป็นอะไร
วัดระดับมาตรฐานทำไมสวดแบบนี้ทำนองอะไรเงี้ย
ใช่เลย
เลยไม่กล้า ทำไมสวดแรป
เออสุดแรป สุโขพุทธานัง โดยการนำของท่านพระอาจารย์ฉลองนะครับ
ถ้าเราทำอะไรดีเขาไม่ค่อยคอมเมนต์ถ้าเราพวกทำผิดโอ้ผมเป็นกันตึ้ม
<laughs>
ใช่ไหม
ทัวร์ลง
ข่าวสารรวดเร็ว
โอ้แต่เออทำดีๆอย่างนี้ไม่มีใคร ถ่ายทำเลยเนาะ
ถ้าไปว่า ทำให้ดีชัวร์ลงนะ
เอา
ไม่ได้
เอาถ้า เออ ลูกปูเดนใน ถ่ายอยู่งี้ถ้าอีกร้อยปีข้างหน้าลูกปูจะเป็นยังไง <laughs> เอาโอ้นี่เลยลูกปูดในตอนเป็นหนุ่มเป็นเนนโอ้อย่างงี้เลยโอ้โหพอถึงร้อยปี
ต่อไปจะเป็น ครูบาอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ดนัย ด็อกเตอร์ดนัย
สมอ สมอยสมอยสายตา เรียนอย่าอย่าไปตัดอ้อยที่ไหนเลย
โอ้ ถ้าถ้าไอ้นั้นเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าจะ เราจะเปิด ทำอะไรต้องดูเบื้องหลังให้สะอาดแล้วเขาจะเปิดให้เราเห็นเองเหรอ คือทำ หลังบ้านเราให้สะอาดเหมือนนี่แหละครับกฎของ เอ ไอ เขาว่างั้น ติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าไม่ นี่นะผ่านมาตรฐานหรือเปล่าเงี้ย ก็ ผ่านนะ ทำตามกฎชุมชนหรือเปล่าเออเงี้ยนะ
กลัวยัง
ถ้าเราผ่านสิ่งเหล่านี้ก็
ตังแม่
เอ ไอ ก็จะเปิดให้เห็น แล้วเปิดเห็นก็ไม่ใช่เปิดเห็นนี่นะเกิดเป็นสาธารณะอย่างว่าเลยเนาะ
ครับ
ก็ทั่วไปแหละทั่วโลกอย่างว่าแหละ YouTube YouTube ก็เห็นทั่วโลกเหมือนกันนะ
อ๋อ
เฮ้ย อะไรนี่สายไฟหรืออะไรเนี่ย
สายไฟ
โอ้
สายน้ำ
อะไรมามัดไว้ก่อน
สายไฟน้ำครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสายไฟบอก
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สายน้ำอันนั้นเขาบอกหรือสาย
สายอะไรนะ
สายน้ำสายน้ำครับสายน้ำ
สายไฟบอก
สายน้ำบอก
สายน้ำที่ลูกพี่เขาทำไอ้รถนี่ไงตอนปลูกนั้น ปลูกทุไอ้ปลูกอะไรนะปลูก
อ๋อ เมลอน
ปลูกเมลอน
ไม่รถพันล้านบอก
ครับเมลอนพันล้านพอดี เอ่อความเป็นจริงก็คือมีทั้งผิดพลาดทั้ง สมหวังอย่างว่าแหละเนาะ ลองผิดลองถูกไปงั้นแหละ โอ้พอทำอย่างนี้ดีใจนะครับโล่งเลย โล่งครับ โอเคครับ เอาสัก นี่ยัง
ตัดทิ้งหมดแล้วมันนั่นนะ
ตัดทิ้งเลย
ยังยังพี่เนนก็เก็บไว้ได้นาน
เหลือไว้ต้นเดียวมั้งต้นนั้น เหลือไว้สองต้นเลยตัดเลยเหลือไว้สองต้นเลย
ตัดตัดไปเดี๋ยวก็งอกมาใหม่
เออ ไหนปอไปไหนวะ โอ้ลูกหาลูกศิษย์โอ้เชื่อโอ้เชื่อทำพัดเก่าผม
โอ้ลูกศิษย์อาจารย์จะลองหายแล้ว
ไม่รู้ไปไหนหมดเลย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ลูกศิษย์ลูกหาหาย
ลูกศิษย์ลูกหา
แต่ขยันทำงานอยู่แต่น่าจะไปล้างบาตรนะ
โอ้ยเจ้าอีก
ยี่
ตัดเลย
เยาซื้อนะ
<laughs> เขาไม่รู้ดอกเขาแปลว่าน่ารัก
ยัดตู้ไปซื้อน้ำมันก๊าซไป
เผาเลยบอกครับ
บ้านตะเป็นเก่า บ้านตะเป็นเก่าอาจจะมีนะบ้านบ้านลูกสาวเขา น่าจะมีขายน้ำมันก๊าซประจำ
แต่แต่เป็ดผมยังไม่รู้จักรัฐบาลแก
ติดร้านติดไม่ติดร้าน ติดร้านไอ้ตอนนะ เห็นไหม
เอ่อ
ร้านเล็กๆนั่นแหละ
แต่
ร้านเออร้านไหนก็ได้
ร้านร้านเอ่อ ร้านร้าน นั่นบอ
เออถามก็ดูว่ามีน้ำมันก๊าซบ้านไหนมี
เทคบอ
เอามาติด
อันนั้นละเอียดไปทางนู้นไปคนไทย
เออตัดเลย ให้โล่งๆ
ใครอยู่ข้างนอกระวังนะครับ
โอ้มีคม
มีคม
ใช้ได้โอ้โล่งเลย
นายตัดไว้
มันคำคมจะอยู่ในใจ
เย้
หลวงพี่
เฉียบ
พี่เนนขอคำคมหน่อย
เหมือนคำคมที่อยู่ในใจ
ว่าเร็วก็ไป
<laughs> มีดที่ว่าคมแต่ไม่ เท่าคารมที่บาดใจว่าซั่นเฉียบ
ว่าเร็วก็ไป
เอาแล้วก็ไป
ไป เฮ็ดงานเฮ็ดการเด้อ มาเด้อช่วยกัน
คิดคิดคิดคนต้นกล้วยเลยนี่ไป ผมไป เห็นเห็น
งดเหล้าเข้าพรรษา
ครับผม รู้สึกดีอยู่ครับ
อ๋อ มีข้ออุปมางดเหล้าเข้าพรรษาไหมครับอาจารย์ตัว
เป็นอุดมคติ
ครับ อุปมาว่าจังไง
<laughs> อัตหิอัตโนนาโถครับ <laughs> บางสิ่งบางอย่างก็ตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนหมดว่า
อ๋อ
พึงชนะใจตนได้ด้วยตนเองอยู่อย่างนั้น
ไปเปิดให้ยันมัน มันหาสมบัติ
<laughs> แต่ถ้าเราตั้ง จุดมุ่งหมายดีแล้ว ไม่ผิดตาม ที่เราตั้งใจก็ไม่เป็นไร ดูดูแล้วไม่เดือดร้อน คนอื่นนะ แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเอง ก็ไม่เห็น เอ่อ เอ่อเป็นเรื่องที่อะไรนะ ทำร้ายตัวเองแต่มีแต่คนก็บอกว่าดีแล้ว
อีกแล้ว
เออถ้าไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักว่างั้นนะ
โอ้
ในเบื้องต้นเขาว่างั้นต้องรักตัวเองก่อน
อุปมาอีก
อืมนั่นแหละครับ
ยังยังไม่เข้ารอย
<laughs> ถ้าอยากให้คนอื่นรักก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน แม้แต่เขาจะเตือนจะบอกไงเราก็ไม่เชื่อเราก็ยังทำตามใจตัวเอง
ใช่ไหมครับ
พอเขารักเขาถึงบอกเขาถึงเตือน ผมยังไม่เชื่อเขาเลย จนมาถึง จุดที่อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตใจมันสับสนวุ่นวาย กระวนกระวายกรุยตัวเองผมก็ตกใจไปด้วย แปลว่าน่ารัก
น่ารักนะครับ
<laughs> น่ารัก
น่ารักขนาดนี้
เอามากูโอนให้ เอาไปใช้มั่ว เจ้าของแบบยามึง
โอเค
นี่นะ หมอนี่นี่ไว้ใช้วันหลัง อ่ะขึ้นมาแบบเราไม่ได้แบบแต่แบบนอกรอบรอบตัวเขาเนี่ย พี่ป้าคือแบบเขี้ยวหัวกู
โอเคครับ เดี๋ยวไลฟ์สดบ้างเนาะ ไลฟ์สดคงคงไม่มีน่ารักออกมา โอเคครับ
เอ๊ะนั่นเหนือ